นี่คือเกมที่เขาเล่น
โอ้ยา
เห็นไหมครับ นี่คือเกมที่เรา
อ่า
ผมว่ายุคหนึ่งที่ทุกคนที่อยู่วงการ drag ต้องเล่น
จะเห็นอยู่
ครับ No Limit นะครับแล้วก็กลายมาเป็นอย่างนี้
สนับสนุนรายการโดยร้านป้าย 76 ล่องใต้ครั้งแรกกับงาน King Drag Osuka แล้วก็ที่สำคัญคือพอมาเดินในงานนี่แอบตกใจนิดหน่อยกับรถคันนี้สะดุดตาตั้งแต่เข้ามาเลยอะแบบไม่รู้ว่ารถใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขับได้จริงหรือเปล่าหรือแนวประกวดหรือแนวยังไงหรือทำเพื่ออะไรแล้วคันนี้นี่มีความรู้สึกว่าเทอร์โบกี่ลูกวะเนี่ยเฮ้ย1 2 3 3ลูกเลยเหรอ รู้เลยว่า MS นี่คือใคร แต่ไอเดียและความคิดมาจากไหนทำไมถึงแต่งแนวนี้ แล้ว ทำไมถึงดีไซน์ออกมาที่แบบว่าลงตัวที่สำคัญคันนี้ไม่ได้ชมในเมืองไทยเป็นคนแรกแต่คันนี้เอาไปโชว์ที่งานมาเลเซียคนไทยเรายังไม่มีใครเห็นนอกจากประเทศมาเลเซียเห็นก่อนนั่นก็คือรถของ ตั๋นวินเนอร์เรซิ่งช็อปค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เราต้องไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เขาเปิดกันอย่างนี้เลย
ถูกต้องคือแบบว่าแอบมาส่องพี่ แต่ว่าได้ข่าวว่าคันนี้ไอเดียนี้ไม่ใช่มาจากคุณพ่อ
ไม่ใช่ครับของลูกชายสองคนครับ
เอ้ย
มิกกับน้าเม้งเขา
อ๋อ generation เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับผมมี
พ่อเอาละ
เป็นแบ็คหลังอย่างเดียว
เม้งซังเขาจะเก่งเรื่องของไทเทเนียม
ครับ
เรื่องดีไซน์แต่ การออกแบบ
เรากำหนดไปคร่าวๆครับน้องอ่ะเขาอยากได้ท่ออย่างเงี้ยคือแบบตอนที่เล่นเกมอ่ะมันมีเกมสมัยหนึ่งที่เราเล่นกัน No Limit อะครับมันเป็นรถที่เราเล่นเกม quarter mile อ่ะเขาอยากให้ท่อออกข้าง แค่นี้เองแล้วก็อยากได้รถเป็นทรงออกกึ่ง drag เทอร์โบ3ลูก ที่เหลือนะเม้งซังเขาจัดการช่วยๆกัน
เทอร์โบ3รูปหมายความว่าเทอร์โบพวกนี้ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงสตาร์ทขี่ได้ครับแต่ไม่ได้แบบคงถือเอามาใช้งานแล้วเพราะว่า
ใช่มันคือการไปโชว์แต่ว่า
ใช่ครับ
ขับได้
ขับได้ขับได้ครับ
เพื่อให้การจอดหรืออะไรได้โชว์
ใช่ครับ ใช่
ไม่ใช่ว่าเอามาแต่งแล้วก็ทำงานอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ถือว่าตอบโจทย์กับครั้งแรกที่มาเฟียกับกาฟิล
ถูกครับเขาชอบแบบนี้แล้วเมื่อก่อนคือผมไม่ให้เขาใส่แต่งแบบเป็นรถแข่ง
เพราะ
คือหนึ่งพ่อ
ขายของ
เคยแข่งใช่ขายของถ้าสมมติบางทีเดี๋ยวมึงไปแข่งรถเนี่ยเดี๋ยวขายของลำบาก ก็เลยห้ามเขามาหลายครั้งจนครั้งนี้เขาบอกเอ้ยถ้าแต่งสวยได้พ่อให้แต่ง เนี่ยก็เลยเป็นอย่างเงี้ยได้ล้ออย่างนี้โทโบออกอย่างนี้อลังการงานสร้างมาแบบนี้
สีการดีไซน์การครีเอทีฟการลงตัวของการให้ค่าของสีหรือการเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นฝีมือใคร
อันนี้สีเนี่ยเป็นของทางเม้งซังครับ
เป็นคนดีไซน์มาให้
แต่ว่า ใช่ครับพวก fitment ไอ้ที่ท่อไอ้โทโบที่เนี่ยคือลูกเขาอยากได้แบบนี้เรากำหนดโจทย์ไป คร่าวๆครับ
อย่าลืมนะ fitment เนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการ
กันดูใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
แปลว่าพื้นฐานกาฟิลหรือมาเฟียที่มีมากกว่ากัน
มาเฟียเขาจะมีความคิดด้วย เขาโตแล้วเขาก็จะอยู่ในวงการรถอยู่ในระดับหนึ่งเขาก็จะคิดว่าอยากได้อย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับ
มาเฟียตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
21ครับ
โอ้โหก็กำลังเรียนมหาลัยปี
มหาลัยปี3ครับ
3แล้วก็แถมเทอร์โบแต่ละลูกที่เอามาเนี่ยใครเป็นคนกำหนด
เราตั้งโจทย์ไปให้ทางเม้งซังไว้ว่าเราต้องการ3ลูกโทโบเราเป็นคนบอกไปเลยว่าเราเป็นโบลูกใหญ่
ขอโบลูกใหญ่เลย
โบใหญ่ๆเลย
และนี่ฉีดในตันไหม
มีฉีดเข้าเครื่อง
โอ้
เพื่อต้องการให้มันเย็น
อ๋อเพื่อไม่ให้มันไอ้นี่
ไม่ให้มันร้อนจนเกินไปใช่ครับ
ร้อนมากเวลาสตาร์ท
มีฉีดเข้าเครื่องแล้วก็อีก2ใบเดี๋ยวจะฉีดโชว์แต่คือตอนนี้ยังไม่เสร็จ
อ๋อเวลา
100% ครับเดี๋ยวจะกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ตัวที่งานปัตตานีภาคใต้
ยะนี่เพิ่งกลับมาจากงานมาเลเซีย
29 ใช่ครับ
เป็นงานอะไรคะที่นู่น
เป็นงานรวมรถกระบะงานใหญ่ของมาเลเซียครับเราเอารถไปเซอร์ไพรส์ เพื่อนบ้านครับ
อะไรทุกอย่างเนี่ยที่ทำไปอยู่ในรถคันนี้ร้านพี่ตันมีขายไหม
คืออะไรทุกอย่างที่อยู่ในรถเนี่ยมีขายทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นงานค้ำเบาะเอยล้อเอย อุปกรณ์ accessory ของแต่งทุกอย่างคือเราไม่ต้องขนของมาเปิดบูธ เราเอารถมาจอด
ใครอยากได้เลยจิ้มเลย
แล้วก็ ใช่แล้วมาถ่ายรูปเลย
สั่งได้เลย
สั่งได้เลย
อ๋อแล้วถ้าสมมติจะแยกชิ้นอย่างสมมติจะเอาแค่บางตัวอย่างเงี้ยก็ได้
ก็ได้ครับเพราะถ้าเราขนของมาหมดเนี่ยมันเป็นรอยอ่ะเวลามาเปิดบูธ กว่าจะนั่นของมันเสียหายใช่ครับถ้าเอารถมาเนี่ยก็คือพอถึงเวลาปุ๊บก็
เสียหาย เดินทาง สามารถซื้อได้เลยจะเอาเข็มขัดหรือจะเอาสายถักหรือจะเอาทุกอย่าง
ใช่ ใช่
fitting ทุกอย่างเอาได้หมดเลย
ใช่ตัวแทนเขาได้เห็นด้วยว่าติดตั้งยังไงไง
มี ใช้งานได้จริง
ใช่
คันนี้หมดไปประมาณเท่าไหร่คะ
มันมีหลาย step อ่ะอันนี้มัน step ที่4แล้ว
4
ใช่มันมาเรื่อยๆเลยมันเป็นตามยุคอะครับมันก็เหมือนโทรศัพท์มือถืออะครับที่ รุ่นต่อมาครับอันนี้มันก็
up level
up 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 มาเรื่อยๆครับวิวัฒนาการจากเดิมอลูมิเนียมงานควันก็มาเป็นไทเทโบลูก F55 ลูกเดียวก็เถิบมาเป็น3ลูก
ลูก
เถิบไปเรื่อยๆก็เนี่ยเป็นโปรเจกต์คร่าวๆที่มาเฟียกาฟิลเขาเล่นเกมนี่คือเกม ที่เขาเล่น
โอ้ยา
เห็นไหมครับนี่คือเกมที่เรา ผมว่ายุคหนึ่งที่ทุกคนที่อยู่วงการ drag ต้องเล่น
จะเห็นอยู่
ครับ No Limit นะครับแล้วก็กลายมาเป็นอย่างนี้เด็กทุกคนที่ผมว่าชอบรถได้เล่นเกมนี้แน่นอน No Limit ครับ แค่นี้แล้วก็โผล่มาเป็นความจริงของเขา
น้ำหนักขึ้นไปเยอะไหมจากตัวเนี้ย
น้ำหนักตัวรถเยอะขึ้นครับ
เยอะขึ้นมาเยอะ
เยอะขึ้น ใช่ครับ
step แรกวางแผนไว้ให้เขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะตอนแรกมีวางกระเป๋าไว้ไหมว่าพ่อให้ได้เท่านี้นะ กาฟิลมาเฟีย
ไม่ได้บอก
เปิดเลย
ก็เปิดเลยเพราะคันนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วก็จอดเพราะตอนนี้เราไปใช้รีโวกับ2020ที่วิ่งออกงานไอ้คันนี้ก็จอดอยู่เฉยๆเขาบอกขอได้ไหมขอให้เขาแบบได้คิดเองในรอบนี้เนี่ยเขาก็คิดเองเปลี่ยนล้อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่จัด fitment รถใหม่ ครับล้อก็จะเป็นแบบวัยรุ่นตามสไตล์เนี่ยคือวัยรุ่นน่ะเด็กวัยรุ่นอ่ะ มันพูดกับผมลูกพูดกับผมว่า เป็นวัยรุ่นจะให้ขี่ทรงลุงได้ไง
เอ๊ะไงล่ะพ่อกับแม่ต้องอึ้ง
ใช่
เอาร้านไปเอาร้านไปทำเอาร้านไปทำ
ผมก็เลยต้องเอาคือเขาชอบแบบนี้ก็โอเค
พ่อแม่เขาเรียกว่าไม่มีการกักลูกให้โอกาสให้ทุกอย่างลูก ได้สัมผัสได้ลอง
ลองไปก่อนเพราะว่า เราอยู่อ่ะเรายังได้คอยคุมว่าไอ้นี่มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรายังมีพี่มีเพื่อนที่อยู่ในวงการไอ้อย่างล้ออันนี้อันนี้อันนี้คนนี้ช่วยคนนี้คนนี้เฮ้ยพี่ไปทำที่นี่ใช่ใช่ครับ
ปรึกษาได้ อันนี้ถ้าสมมติแล้วมันมีปัญหาติดล้อทุกอย่างไปคุยกับพี่เขาได้อธิบายเขาเดี๋ยวเขาจะแนะนำว่าต้องทำยังไง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเฟรมไม่ว่าจะเป็นทุกอย่าง
ใช่ครับ
อีกอย่างมาเฟียกับกาฟิลก็ไม่ใช่เล่นเฉพาะรถกระบะ
ครับ
ตอนนี้เห็นหันไปเล่นทั้ง
มอไซค์ด้วยครับมอไซค์ตอนนี้เขา ดูแลเรื่องมอเตอร์ไซค์
เมนหลัก
ครับเมนหลัก ครับ
กระบะนี่คือก็คือความฝันของเขาที่มีพ่อเป็นไอดอลอยู่แล้วก็เลยมาสานฝัน
เขาแค่อยากมีรถอย่างคันอย่างเงี้ยแบบเนี้ยจอดไว้ที่บ้าน
อ๋อ
อยากมีไว้จอดที่บ้านในความฝันที่เขาอยากจะมีแต่ตอนนี้ผมให้เขาทำงานมอเตอร์ไซค์ไปก่อนเพราะไอ้งานรถกระบะมันทุกคนมันต้องเริ่มมาจากจักรยานมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ
ใช่ ค่อยๆ
ค่อยๆผมอยากให้เขาค่อยๆไต่เต้าเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันทำงานทำคนเดียวได้แต่พ
ใช่
อเป็นรถกระบะคุณโอเคคุณทำงานคนเดียวก็ได้แต่ว่าเวลาจะยกเครื่องมันเป็นไปไม่ได้ยกคนเดียวอย่างมอเตอร์ไซค์มันยังพอได้ยกคนเดียวยังทำอะไรกันได้ก็เริ่มจากศูนย์ไปก่อน
มันต้องคิด ใช่ อ่า ใช่
ครับ
อันนี้มันต้องแบบว่าปรึกษาด้วยหลายๆอย่างด้วย
ใช่ครับ
พ่อแม่มีส่วนสำคัญในการผลักดันเกี่ยวกับลูกในการทำงานครั้งนี้ไหม
ผมว่ามันก็มีส่วนนะครับแล้วก็มีส่วนถึงคนที่โดนรอบข้างด้วย partner connection ต่างๆที่เขาคอยให้คำปรึกษา อย่างโช้คก็ไปที่หนึ่งช่วงล่าง MSR ล้อที่หนึ่งอะแดปเตอร์ที่หนึ่งทุกอย่างมันเราโชคดีตรงที่ว่าร้านเราขายหมดเลยทีนี้พอร้านเราขายหมดเลยเราเอา
อืม
partner ทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมารวมในรถ
มารวมกัน
เรามีรถ3คันเราไม่ต้องเอารถไปไม่ต้องเอาของไปเปิดบูธเอารถ3คันจอดแล้วก็เอาธงขึ้นนี่คือร้านเรา ร้านเราเลย อย่างสมมติงานหน้ามอเตอร์ไซค์เอารถเก็บ
เราโชว์เลย
เอาชุดมอเตอร์ไซค์ออกใช่ครับประมาณนั้น
มอเตอร์ไซค์ อันนี้ใช้ระยะเวลาในการทำ นานแค่ไหน4 step อย่างที่บอก
ที่คุยกันไปเนี่ยจองคิวเป็นปี แล้วก็คุยโปรเจกต์ไว้ เกือบ 7-8 เดือนแล้วก็ตอนเอารถไปให้ก็4 เดือนกว่า
พ่อเห็นรถคันนี้แล้วภูมิใจกับลูกไหม
ตอนเห็นดีใจ ดีใจมันเซอร์ไพรส์แล้วมันก็แบบรู้สึกโอเค เนี่ยเหรอคือ
มันทำได้
นี่หรือคือสิ่งที่เขาชอบถ้าเป็นผมผมอาจจะมองว่าเอ้ย
มองไม่ออก
มันก็ มันก็ผมก็ยังมองไม่เห็นภาพหรอก
ใช่ไหมเห็นแค่เกม
อ่า ใช่
ยังไม่เห็นความเป็นจริง
ยังไม่เห็นความเป็นจริงพอถึงเวลาปุ๊บออกมาเอ้ยมันต้องจากนี้จะไปใส่ล้อขอบ19เหมือนเราที่เราชอบไม่ได้ละ
ไม่ได้มันติด
ทรงมันมามันไม่ใช่อ่ะมันทำท่อคู่จะมาใส่ทรงแบบพ่อ
ไม่ใช่ ไม่ได้
ใส่19ใส่เบรกโตๆไม่ได้มันก็ต้องเป็นล้ออย่างนี้เอาเขาอยากได้อย่างนี้ก็เอาไปอย่างนี้ไป
อ่า คำบาทุกอย่างมันต้องเป็น safety ทุกอย่างของมันด้วยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ฝากร้านดีกว่าปรึกษาพี่ตันได้ที่ไหนคะ
ก็เป็น Facebook ก็ได้ครับตัดวินเนอร์อินซูลินครับหรือเบอร์โทร 0874696885 ส่วนร้านเนี่ยเรามีที่ตรังและหาดใหญ่ครับ
ใครอยู่ที่ตรังคะ
ผมครับ
อ้าวแล้วหาดใหญ่อะ
หาดใหญ่ตุ๊กแล้วก็มาเฟียกาฟิล ครับผม
โอ้โหแยกกันเลย
แยกกันครับ
โอ้โหเดี๋ยวแน่นอนอาจจะมีอีกหลายๆสาขา
แบ่งกัน ครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะขอบคุณพี่ตันมากนะคะสวัสดีค่ะ เจอกี่ครั้งพี่ตันก็จะมีเซอร์ไพรส์กับรถใหม่ๆอยู่เรื่อยๆแล้วติดตามไปว่าเวอร์ชั่นใหม่ของพี่ตันจะเป็นอะไรไปดูว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นรถกระบะรุ่นไหนไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกนี้คือเอามาจาก inspiration มาจากในเกม
เขาเรียกว่า วางหมากที่จะไป
แล้วก็
แล้วก็บวกกับนาเม้งด้วย
ในตาต่อไปถูกต้องครับ
ครับ
อ๋อ
เนี่ย
โห
พี่
แต่มันมีสองอย่างนะคือ
อันนี้คือเกมเมื่อ
รถ
ถ้าเป็นคนที่
ก่อนพี่
ของเกม
เกม
ปอปอเนี่ยนะ
แล้วก็
แล้วก็มาสร้าง
คือหนึ่ง
อันนี้เขา
โอ้พี่เอ้ย
มีโปรเจกต์จะทำใหม่พอดี แล้วก็คือแบบ
ไม่กลับนี่หรอไม่กลับไม่กลับไม่กลับจ้างมา800 จะกลับได้ไง
เราก็ เบื่ อแบบ เดิมๆเหมือนที่เขาทำกันก็บอกว่าพ่อว่าเดี๋ยวเฟียคุยกับนา
ครับ
ไมลี่ครับกับรายการ
เม้งเองครับ แล้วจะ
แล้วทำไมถึงเลือกเมงสั่ง
อะไรนะ
เพราะมันไม่เหมือนใครเลยได้แบบนี้
ไม่ดังเท่ารายการ
ด้วยสีสันด้วยการที่เราเอามา collab กันใช่ไหมไอเดียเราด้วย
พวกเราเลย เดี๋ยว เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่แรก
แล้ว
มันบอกไอเดียเขาด้วยครับ
เฮ้ยเริ่มต้นมาทีแรกมันก็เนี้ย
อันนี้เราบอกไอเดียหรือว่าคอนเซปต์เขาเยอะไหมหรือว่าแค่แบบว่าแค่เกริ่นให้เขา
ต่อไปก็มาดีครับเสร็จปุ๊บลืมรักเก่าที่บ้านเกิดไปแล้ว
เกริ่นเลยพี่ไม่ได้ว่าเราวาดโครงแบบให้เขาว่าเราต้องการออกมาอย่างนี้อย่างนี้คือเราแค่บอกว่าต้องการ
ได้แจ๊สแล้วลืมลุงพันใช่ไหมใช่ ได้แจ๊สได้บอลไปลืมลุงเลยลืมลุงเลยลุงอุตส่าห์ส่งเรียนจบมหาลัยมาถึงว่าแหละทำงานทุกอาทิตย์
ให้มันออกทรงแดกหน่อย ครับ ก็คือแบบ ไปทางประกวดเลย ที่เหลือนำ
ไม่เว้นเลยเอาเงิน
เม้งจัดมาเลยแบบนี้
แล้วทำไมถึงต้องเป็นเทอร์โบ3 ลูก
ไปให้เหมยลี่เหมยลี่โอ้โห
พอล่าสุดมันเป็น 2ลูกครับก็เลยเพิ่มมาอีกลูกหนึ่ง
ถ้าเป็นเพลงก็สมัยพ่อก็
แล้วก็4ลูกพ่อก็เคยทำแล้ว
อ๋อ ใส่ไปแล้ว
เก่าเลย
แต่3ลูกนี่คือลงตัวที่สุด
โอ้
แล้วก็มีการฉีดในตัดในเพื่อหล่อให้มันล้อเลี้ยงความเย็นไม่ให้มันร้อน
มันอารมณ์นี้เลยอ่ะ เหมยมันคงคิดในใจว่า
ใช่ครับมี
แล้วก็ไปฉีดโชว์ข้างหลังอีก2 ตัว
หนูจะต้องดีใจดีไหม
ใช่ครับ
แล้วอันเนี้ย
มา โดนกัด
ด้วย
หยอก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 น้องมัน
อุปกรณ์ทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ย
น้องเบลลี่ครับ
เราสร้างใหม่เลยไหม
พวกมาลองชื่อกูหน้าสนามของห้า
อันนี้คือของเก่าถอดออกทุกอย่างเลยแล้วก็สร้างใหม่หมดเลย
กระทืบไอ้ลั่นให้กูหน่อยเว้ย
สร้างใหม่หมดเลย
ครับ
ไอเนี้ยงานสร้างเนี่ยที่ให้เม้งซัง collab กันเนี่ย
แต่วันนี้คนนี้เขาไม่มีปากไม่มีเสียงเลยใครวะ
X กันอยู่เนี่ยเรามีขายทุกตัว
นี่ไงนี่ชาวคณะ
อ๋อที่ร้านมีทุกอย่างเลยครับอยากได้แบบไหนก็สั่งได้เลยครับ
ชาวคณะผมเขาไม่มีปากไม่มีเสียงเลยอ่ะเป็น
คือไม่ใช่ว่าเอามาแค่โชว์แต่มีขายจริง
เบื้องหลัง
คืออะไรในรถทั้งคันที่ร้านมีหมดเลย
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังตอนเมียไม่มาสนามที่แล้วโอ้โหไม่
การเขียนแบบการดีไซน์แบบเนี่ยทุกอย่างเนี่ย
ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่า
เป็นฝีมือของเราด้วยของเม้งซังด้วย
ลิงหลุดจากโซ่ มัน
เอามา collab กัน
ไม่มีผลเดี๋ยวเจอกันหน่อยมันเป็นการแสดง
50% เลยกับ 50% รวมกันเลย
อ๋อ
คนละครึ่งต่อครึ่งเลยครับ
โอ้โห ประกาศไล่แล้ว
เพราะฉะนั้นจะบอกได้เลยว่า ถ้าเป็นโค้งแบบนี้สไตล์แบบนี้ บอกได้เลยเป็นการ collab ระหว่างสอง
เอาเลยงานหน้าเว้ยอยู่2
สองที่นี้
อาทิตย์ติด
เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะคุณแทน
แล้วเว้ยเฮียมันเป็นคนรักครอบครัว
สวยมากครับ
จริงๆ อุปกรณ์พวกนี้มันต้องใช้กับเครื่องมือกับทางโอซุกะได้เลยเนาะ
สนามหน้างานหน้าเผื่อกูด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะทุกอย่าง
ใช่
สนามหน้ากูจะได้มาคนเดียวมั้ง
มันสามารถที่จะใช้บล็อกหรือว่าตัวขันน็อตขันอะไรได้
เดี๋ยวตั้งตัว
ได้หมดเลยครับใช่ครับ
เห็นป่ะ มาทั้งทีหนึ่งคันนี้ได้ถึงสองอย่างเลย
อ่า
สวยไหม
สวยมากครับ
เดี๋ยวเราให้เวลาเขา
แล้วเมื่อไหร่โอซุกะจะจัดสักคันหนึ่ง
แป๊บครับก็ตามที่เราคุย
นี่เดี๋ยวต้องรอน้องครับ
เดี๋ยวมีการ collab แน่นอนกับทางใต้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับทางนี้นะคะกำลังจะมาบุกเบิกตลาดทางใต้
ใช่ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมกับกิจกรรมวันนี้
ชอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคือคนใต้แบบว่าจริงใจแล้วก็แบบมาดูเชียร์มาเยอะมากครับในงาน
เมื่อวานก็ qualify แบบนี้นะเวลาก็ดีนะครับ เมื่อวาน qualify แบบนี้เวลาก็ดีอยู่นะครับ
มีความรู้สึกว่าเขารักใคร่กลมเกลียวเนาะเขาไม่เป็นคนที่ไม่แยกอะไรเลย
วันนี้
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขา
เดี๋ยวหมด
จากการที่ไลฟ์ด้วยแล้วก็จากการที่ลงมาสัมผัสนี้ทุกคนคือให้ความช่วยเหลือ
ใช่ครับ
หมดแล้วกูว่าหมดบูธแล้วล่ะ
แล้วเห็นคุณค่ากับคนทำงานด้วย
ใช่ครับ
กูว่า
นะต้องขอขอบคุณ
มึงได้อันนี้แหละหมดบูธแล้ว
สิ่งแรกต้องขอขอบคุณก็คือ
ใช่เหรอ
title sponsor เราคือโอสกะ
ลุงมันเหมือนแจก
แล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกคนนึงนะคะ
ไปดูเลยที่บูธอ่ะ
คือน้องมาเฟีย แล้วก็พี่ตันวินเนอร์ที่อนุเคราะห์เอารถ
มีนะผมได้มาก่อน ไม่ได้เขาลืม
เขาเรียกว่ารถคันแรกที่
ลุ งให้แล้วเหมือน
มาโชว์ในเมืองไทยเพราะว่าเพิ่งไปโชว์ที่
เขาให้แล้วเขาบอกเฮียบอกแล้วพี่แดง
เพิ่งไปโชว์ที่มาเลเซียมา
ผมหักคอเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยจ่ริงปะเนี่ยใช่แต่ว่าขาชาร์จผมยังไม่
นี เขาเพิ่งไปโชว์มาเลเซีย รถ go inter นะคะ แล้วก็เป็นรถต้นแบบด้วยนะคะ แล้วคิดว่าจะมี step ต่อไปหรือเปล่า
แต่แบตเตอรี่
จะมีคันต่อไปไหม
มีครับรอติดตามชมเลยครับ
ก็เขาไปให้ที่ชาร์จประมาณ
นี่
ที่ชาร์จอ่ะไม่เป็นไร
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะฝากน้องมาเฟียด้วยนะคะ
ชาร์จมีอยู่
นี่ก็ขอขอบคุณน้องมาเฟียค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณแทนนะคะ
ชาร์จอยู่